มาขายกับแม่ปองได้แม่ปองทำได้ก็แม่ปองดังไม่เกี่ยวกับดังไม่ดังเชื่อไหมว่าทุกคนก็ทำได้โทรศัพท์ตั้ง Facebook ตัวเองไลฟ์เพิ่มแสงหน่อยหน้าจะได้ผ่องพิมพ์หัวข้อมาของดีราคาถูกของแท้จากโรงงานแน่นอนไม่มีจกตาคุณมีความเป็นตัวเองเป็นเอกลักษณ์อยากว่าอีสานกับว่าโลดแหล่งใต้ก็สุดยอดเลยร้อยร้อยร้อยจะอู้ตังเหนือจะอี้จะอั้นจะอี้อั้นจะอั้นอี้พูดภาษาบ้านตัวเองก็ได้มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์18 ปีขึ้นไปจนถึง100 ปี100 กว่าปีได้เลยโอ้ยวันนี้ <coughs> ยายก็มีของดีๆมาแนะนำของมันอยู่ที่บริษัทของแท้แน่นอนมาตรฐานเขาผ่านทุกอย่างอะของแท้ส่งตรงจากโรงงานไม่ต้องให้ลูกหลานแพ็คเดี๋ยวมันงงเดี๋ยวมันลืมราคาก็พิเศษถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนรายได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำแน่ๆครับแล้วอาจจะมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าขายเก่งเป็นหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าได้เลยเพียงแค่คุณเข้ามาเลย getfin.me getfin.me ก็ me สมัครมาได้เลยคุณจะมีชีวิตที่เหมือนแม่ปองแบบนี้เลยตาชมากแม่